ครับ สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ วันที่ 1 มกราคมนะครับ 2564 นะครับ ที่นี่ประเทศไทยนะครับ เวลาตอนนี้นะครับ ประมาณ 9 โมงกว่าๆนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่อุ๊บจะมารีวิวของขวัญที่ได้มาจากปีใหม่ว่าได้รับของขวัญมาจากใครบ้างนะฮะก็เดี๋ยวจะมาขอบคุณนะครับเดี๋ยวดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวก่อน <laughs> เสื้อสวยๆตัวนี้นะในคุณชาไทยซื้อให้ คุณชาไทยซื้อให้2ตัวนะครับ ให้เมื่อก่อนปีใหม่วันเกิดนางวันที่ 28 ให้มา2ตัวนะครับ แต่ <laughs> ถุงที่ใส่มานะโอ้โห ตกใจมากเดี๋ยวมาดูกันว่าครูชาไทยใส่ถุงอะไร เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่อุ้มนะครับเดี๋ยวดูของก่อนนะครับ นี่ครับนี่นะฮะของต่างๆที่ได้มานะครับ ในเทศกาลปีใหม่นี่ครับ นี่เยอะแยะเลยเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับว่าใครให้อะไรมาบ้าง เราจะได้มาขอบคุณนะครับ ขอบคุณกันนะครับ นี่เห็นไหมนี่ Chanel กระเป๋า2ใบของคุณน้ำฟ้า เสื้อกีฬาเท่ๆของคุณน้ำฟ้านะครับ นี่นะครับมีซองใส่โทรศัพท์ ใส่ลิปสติกน้ำหอม ใส่โอ้เยอะแยะเลยนะฮะมีอะไรชูใช่ไหมฮะน้ำหอมของหมอเกตนะครับ ผลไม้อบแห้งนะครับของพี่อุ๊บ5กระปุกของครูชาไทย2กระปุกนะฮะก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับเมื่อคืนนะครับ คุณสมพิษแม่เปิ้ลคุณสานะครับ แล้วก็คุณชาริกาที่อยู่ UK นะครับยังสั่งกันได้นะครับนี่ฮะเนี่ยเครื่องสำอางหนูดีเสื้อผ้าแบรนด์เนมสวยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเมาส์มอยคุยกันนะเห็นไหมครับเป็นไงครับของปีใหม่ของพี่อุ๊บนะครับนี่นะฮะขนมนะฮะมันมีมากเดี๋ยววันเด็กจะนำไปแจกเด็กๆน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอาจจะไม่ได้กินอะไรอร่อยอร่อยเดี๋ยวเราพี่อุ๊บจะนำไปแจกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานั่งคุยกันเนาะเมาส์มอยกันโอเคเห็นไหมแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> จะเอ๋อุ้ยอันนี้ไม่มีโลโก้อ้าวโลโก้อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับบ๊ายบายครับ <laughs> แสงสวัสดีครับสวัสดีอุ้ยแม่ค้านั่งโป๊ะนี่นะครับรู้ไหมนี่เสื้อตัวนี้ของขวัญปีใหม่จากครูชาไทยใส่ถุงอันนี้มาให้พี่อุ๊บ <laughs> นี่อีกตัวหนึ่งนี่2ตัวนางซื้อให้มา2ตัวคนที่สีนี้มันเป็นคนแก่ไปหน่อยนะทึบแต่ชอบสีสดสีชมพูสวยนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาไม่ได้ขายของนะครับ เรามารีวิวขอบคุณนะครับขอบคุณ คนที่ให้ของขวัญพี่อุ๊บมานะครับ อันนี้นะครับนี่จะชอบมากเลยนะครับ ผลไม้อบแห้งนะฮะรวมผลไม้รวมอบแห้ง เกรด A พรีเมียมจากคุณโก้นะครับ ถ้าจะสั่งก็ add ไลน์ Kory KORY นะครับ ราคา 350 บาท เมื่อคืนยูโรได้ไป 4 กระปุกครูชาไทย 2 กระปุก พี่อุ๊บ5กระปุกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ต่างแดน คุณชาดิกานะครับ UK คุณสมพิษนะฮะเมืองไทยคุณสมพิษนะครับ คุณสมพิษ แม่สาแม่เปิ้ลนะครับขอบคุณมากที่ ซื้อมาให้พี่อุ๊บกันนะครับ นี่นะครับ นี่เครื่องสำอางของคุณหนูดีเยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดยังไง เอาอะไรมาให้พี่อุ๊บเยอะแยะไปหมดเลย นี่ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะ อุ๊ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ช็อกโกแลตเนาะ <laughs> นี่โอ้ยบางอันยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยเครื่องสำอางนะฮะปีนี้ต้องสวยทั้งปีแน่เลยนะ ขอบคุณน้องหนูดีนะครับ ที่ส่ง ที่มอบของขวัญพี่อุ๊บนะฮะเป็นเครื่องสำอางอุ้ยอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยเลย เดี๋ยวนะครับโอ้ยใส่ยังไงครับ อันนี้เสื้อสวยๆนี่กางเกงตัวนี้ชอบมากเลย ของคุณน้ำฟ้าให้มาครับเมื่อคืนใส่ไปงานวันเกิดพี่โก้แล้วสวยมาก มันวิ้งวิ้งวับวับดีนะครับ นี่เสื้อมิกกี้เมาส์ เสื้อของ ดิสนีย์นะฮะกุชชี่นี่กุชชี่นะครับ นี่ของกุชชี่นะครับกุชชี่ของน้องหนูดีให้มานะครับกุชชี่ นี่ของอะไรอ่ะ คูนิเหรอนี่ฮะของหนูดีจะเป็นแบรนด์เนมเหมือนกันเลยครับพี่อุ๊บ แบรนด์เนมรู้ไหมแบรนด์เนมใส่ได้หมดนะครับ นี่ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็ใส่ไป ตัวนี้ใส่ไปเมื่อคืน นี่ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ใส่ไปวันเกิดพี่โก้เมื่อคืนนะครับ ตัวนี้ก็สวย นี่ อันนี้ของอะไรเนี่ย นี่ตัวนี้ก็สวยนะครับเนี่ย ทุกตัว มีอะไรอะป้ายหมดเลยนะครับแล้วพี่อุ๊บก็มาแกะนะครับขอบคุณมาก นี่นะครับ นี่ของคุณหมอเกตจากเกตกมลคลินิก นี่เดี๋ยวเปิดดูสิ นี่สวยมากเลย นี่ น้ำหอมอย่างนี้เลยนะครับ ของเกตกมลคลินิกมอบให้พี่อุ๊บนะครับ ขอบคุณหมอเกตมากนะครับ ครับ นี่แล้วก็จะมีนี่สวยไหมครับ นี่โอ้ยอะไรก็มาล้นอ่ะของคุณน้ำฟ้าให้มาเยอะแยะไปหมดเลยนี่กระเป๋าสองใบชอบมากเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใส่อันนี้มั่งกระเป๋านี่ชาแนลคุณน้ำฟ้าให้มานะครับสองใบละ <laughs> ขอบคุณมากนะฮะ ครับ ก็ เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ มีความสุขมากๆนะครับกับ ของขวัญ จากทุกสิ่งทุกอย่างของคนรอบข้างที่มอบให้นะครับ ถูกใจหมดครับส่วนไอ้เนี่ยขนมผลไม้อบแห้งนะครับพี่อุ๊บคงจะ มันไม่หวานนะครับมันอร่อยมากเดี๋ยวจะจัดอาจจะแบ่งเป็นสักเดี๋ยวหากระปุกเล็กๆมาจะมอบให้น้องๆวันเด็กนะฮะได้กินกันนะฮะน้องๆจะได้มีโอกาสได้กินขนมอร่อยๆนะครับ FC อยู่ที่ไหนรายงานตัวกันด้วยนะครับตอนนี้นะฮะที่เมืองไทยนะฮะวันที่1มกราคม2564ฮะอากาศไม่ร้อนฮะกำลังเย็นๆเดี๋ยวว่าบ่ายๆจะนัดดร.สุรินทร์น้องยูโรไปเยี่ยมน้องหมาป้าจุกันนะครับว่าจะไปเพราะปีที่แล้วก็ไปนะครับวันนี้เป็นไงเบาๆชุด <laughs> แต่นี้มันสั้นมันไม่ค่อยยาวสีชมพูสวยเนี่ยแล้วใส่ถุงอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้ครูชาไทยตอนแรกจะไปเขมราชนะครับจะบินไปเขมราชปรากฏว่าจะไปเซอร์ไพรส์ครูชาไทยปรากฏว่าครูชาไทยบอกว่าพรุ่งนี้กลับกรุงเทพแล้วนะฮะก็เลยไม่ไปดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีงานจริงๆมันวันที่3นะฮะ3มกรามันต้องมีงานที่สมุทรสาครกระทุ่มแบนนะครับที่โลตัสแต่ก็คงจะเลื่อนไปแล้วนะครับเพราะว่าด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับตรงนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับส่วนวันที่7ที่8ที่จะต้องไป งานวันเด็กที่โรงเรียนบ้านดงน้อยพัฒนาตำบลพิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับลูกค้า โอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วกำลังจะจองตั๋วเครื่องบินนะฮะบอกว่าไม่งดนะครับตรงนี้นะครับพี่อุ๊บ ครูชาไทยจะไปนะฮะแล้วก็ถ้าขากลับเห็นบอกว่าคุณกี่กกอกจะไปรับอาจจะ ไปที่กกตูมสักคืนหนึ่งนะครับเพราะว่า สถานที่ตรงนั้นมันก็น่ารักอยู่นะฮะก็ยังมีพันธมิตรที่ดีอยู่ที่นั่นนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอยากจะไปหลายๆที่นะครับว่าเพราะเราเป็นคนไทยเรามีเงินเราสามารถไปทุกที่นะครับและส่วนที่มีคนบอกว่าเอ๊ะ ป้าถอนโทรมาหาพี่อุ๊บปรับทุกข์แล้วทำไมพี่อุ๊บเอาเรื่องราวของป้าถอนมาคุยในช่อง YouTube ขออนุญาตหรือยังว้าวงงเบอร์หมื่นไปเลยค่ะ ก็คุยกันปกตินี่คะไม่ได้พาดพิงอะไรถึงใครไม่น่ามีปัญหาเนาะป้าถอนคงไม่มาฟ้องร้องฉันมาเรียกค่าลิขสิทธิ์ค่าตัวนะก็แค่การคุยโอ้ FC บางคนก็แปลกๆนะครับก็มีฮะก็ 2-3 วันก็มีนะครับ100 คนชื่นชม 99 คนจะมี IE 1 หรือ 2 คนนะที่เข้ามา พาดพิงด้วยคำพูดไปในทางที่ไม่ดีนะฮะก็ฟาดไปแล้วจริงๆปีใหม่ไม่อยากจะฟาดงวงฟาดงาใส่ใครเลยนะอโหสิกรรมซึ่งกันและกันก็อยากให้ทุกคนตาหูตาสว่างกันได้แล้วนี่มันปีใหม่แล้วนะครับอะไรใหม่ๆความคิดใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมันน่าจะ มาได้แล้วนะฮะอย่าไปจมปลักอยู่กับอดีตที่มันไม่ดีเลยนะครับจะบอกให้ตั้งใจทำมาหากินดีกว่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านไปมันก็ไม่ใช่ท้องเราปากเรานะครับเขาก็มีความสุขกันไปนะครับ นี่นะขอขอบคุณของนี่เสื้อสวยมากนี่คุณน้ำฟ้าให้หยิบมาเลยเนี่ยเสื้อสวยๆเนี่ยนะสวยมากเลยนะชอบสีแดงสดๆก็เอามาให้ ดร.สุรินทร์ด้วยดร.สุรินทร์นะฮะก็เอามาให้ดร.สุรินทร์ 3-4 ตัวนะครับ ในกระเป๋าเดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนกระเป๋าใบนี้บ้างเนาะเพราะว่าใบนี้คนเห็นบ่อยแล้วเนาะเดี๋ยวพี่อุ๊บจะเปลี่ยนกระเป๋าเอาใบนี้ใบไหนสวยครับใบไหนสวยครับใบนี้หรือใบนี้ใบนั้นใบนี้ใบนู้น <laughs> นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปหายายกี้ซะหน่อยจะไปหายายกี้กับตาชาติไปเจอกัน 4-5 วันแล้วไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็จะไป ทำรายการครัวพี่อุ๊บนะครับเมนูข้าวคลุกกะปิยังไม่ได้ทำเลยนะครับเดี๋ยวจะต้องไปทำกันนะครับเป็นไงครับของเนี่ยคือของแจกของขวัญที่ได้จากพี่อุ๊บนะครับ ก็ยังจะมีคนส่งมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็พี่อุ๊บเองก็คงจะมาอัปเดตนะฮะว่าใครให้อะไรมาแล้วจะมาขอบคุณในรายการไม่ได้ขายนะเอามาขอบคุณนะเดี๋ยวหาว่ามาขายนี่น้ำหอมนี่คุณอาฟ้าให้มา กล่องชาแนลกล่องใส่ลิปสติกนี่แว่นตา กันแดดเป็นยังไงนี่เดี๋ยวลองใส่ได้แว่นตากันแดดปกติเป็นคนใส่แว่นไม่คือเลย เป็นไงคะเหมือนมาดามไหม <laughs> มาดามบัตเตอร์ฟลายแว่นตาแบรนด์เนมของคุณน้ำฟ้าให้มานะครับเป็นไงเปรี้ยวไหมครับเต้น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 ครับ <laughs> นะครับแล้วก็มีที่ใส่โทรศัพท์ที่ใส่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ชอบที่สุดนี่นะครับ <laughs> ของครูชาไทย2กระปุกของมิว5กระปุกถ้าจะสั่งมาได้นะครับก็อาทิตย์หน้าจะไปงานวันเด็กนะครับถ้า FC คนไหนอยากให้น้องๆนะฮะได้กินขนมอร่อยอร่อยมีประโยชน์เพราะว่าเป็นผลไม้รวมอบแห้งเกรดพรีเมียมนะครับ350 บาทสั่งมาที่ @LINE โครี่เลยฮะ KORY ของคุณโก้สั่งมาส่งแล้วคุณโก้จะส่งมาให้พี่อุ๊บเพื่อไปแจกน้องๆนะครับครับ เนี่ยเสื้อให้ครูชาไทยเป็นตัวหนึ่งกุชชี่เนี่ย สวยมากเลยตัวนี้ของครูชาไทยก็ได้ลายสวยไปกุชชี่เลยนะดิสนีย์กุชชี่เลยนะครับFC วันนี้ไปเที่ยวไหนกันครับต่างจังหวัดยัง เที่ยวกันหรือเปล่าวันนี้น่าจะยังมีการสังสรรค์รื่นเริงกันเนาะนะฮะก็เมื่อคืนก็ไปงานวันเกิดพี่โก้นะก็เฉพาะคนในวงการที่สนิทกันครบรอบ 45 ปีนะครับของนางนะครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนมีความสุขนะครับ คิดดีทำดีพูดดีเนาะอย่างที่ผมเคยพูดประจำนะครับ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาอะไรที่ไม่ดี คนไหนที่ไม่ดี เราก็ห่างไกลเหมือนยาเสพติดนะเราอย่าไปใกล้ชิดมันนะครับ เพราะมันจะทำให้เราไม่ดีไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับกับปีนี้พี่อุ๊บเองก็คงจะ สร้างสรรค์ผลงานออกมาอย่างมากมาย แล้วก็ช่วยเหลือสังคมคนและสัตว์ต่อไปนะครับ อย่างที่บอกว่าเราคงจะช่วยเคสที่เราอยากจะช่วย เราคงไม่สามารถช่วยได้ทุกเคสหรอกครับนะครับ เพราะว่าโอ้โหไอ้นั้นมันเป็นภาระอันหนักหน่วงมากนะครับ ก็คงจะช่วยเท่าที่เราช่วยได้นะครับนะฮะเป็นไงครับใส่แว่นเป็นไงใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นไหนดีกว่ากันครับเต้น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 ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ขยันอดทนสู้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 กับการทำงานกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตด้วยการใช้สติและปัญญานะครับ ตรงนี้พี่อุ๊บเชื่อว่าเราจะต้องผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายวิกฤตที่ไม่ดีนั้นพ้นไปได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนนะครับขอบคุณท่านนะคุณชาดิกานะคุณชาดิกาเมื่อคืนสั่ง10กระปุกเลย ให้พี่อุ๊บด้วยให้น้องยูโรให้ครูชาไทยแล้วก็สั่งให้ญาติญาติที่เมืองไทยด้วยนะครับ คุณชาดิกาจาก UK ใช่ไหมจาก UK นะคะคุณ ใครอะคุณสมพิษนะฮะกรุงเทพ แม่เปิ้ลคุณสานะครับที่สั่งมาเมื่อคืนนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะขอขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะฮะน้องหนูดี น้องน้ำฟ้า ใครกับโอ้เยอะแยะเลยนะคุณชาไทยกับเสื้อตัวนี้นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไปทำอาหารครัวพี่อุ๊บนะครับ แล้วก็ตอนคืนเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันนะครับอ่ะเดี๋ยวยืนหน่อยนะยังไม่ได้ยืนเลยยืนก่อนนะเดี๋ยวยืนก่อนอุ้ยล่วงอ่ะยืนก่อนใส่กระโปรงด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวว่ายล้ม รองเท้าแตะ <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> นะครับ ก็ขอขอบคุณทุก คอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เมืองไทยและเมืองนอกนะครับ นี่นะครับ นี่ของขวัญของพี่อุ๊บปีใหม่นี้นะครับ นี่นะครับนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับ ยังไม่หมดนะครับ นี่ครับนี่ครับ <laughs> นะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนล แล้วเจอกันนะครับกับคอนเทนต์ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย